คำถามของหลานสาว อยากให้ปู่วิจารณ์ผู้หญิง พร้อมแซวปู่ว่า เพราะปู่มีเมียมาหลายคน ความจริงอย่าเรียกว่าวิจารณ์เลย แต่เอาธรรมชาติของผู้หญิงมาเล่าให้หลานฟังว่า ธรรมดาเพศเมียหรือผู้หญิงนั้น ย่อมจะต้องการมีตัวตน คือแสดงตนให้เพศผู้หรือผู้ชายได้เห็น มันก็เลยเป็นธรรมชาติให้ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะลืมตัว เผลอคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก เพราะมีความต้องการจะให้ผู้ชายทั้งโลกหันมามองตัวเอง นี่คือธรรมชาติของเพศเมียหรือผู้หญิง ซึ่งถ้าหากเราไม่คอยระวังตรงนี้เอาไว้บ้าง มันก็จะทำให้กลายเป็นคนคับแคบไปโดยเพศ จะเห็นได้ว่าคนที่เสียสละจนเป็นพระพุทธเจ้าได้ ก็มาจากเพศชาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเพศหญิงจะไม่มีใครที่เสียสละได้เลยก็มีอยู่มากเหมือนกัน แต่โดยเพศแล้ว เพศชายจะเสียสละได้ง่ายกว่าเพศหญิงครับ